มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ธนาคารกรุงไทยแจ้งปิดปรับปรุงแอปเป๋าตังคืนนี้นะคะ วันนี้นะคะ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ธนาคารกรุงไทยโพสต์ทางเพจกรุงไทยแจ้งปิดปรับปรุงแอปพลิเคชันเป๋าตัง ระบุเพื่อยกระดับการให้บริการธนาคารจะทำการปรับปรุงแอปพลิเคชันเป๋าตัง ในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสี่ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึงวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ เวลา หกนาฬิกาค่ะ ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้สำหรับการบริการอื่นๆสามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ